อาหารเจที่บอกเราว่าในงานนี้เนี่ยเรามีการรวมร้านค้าร้านดังร้านเด็ดนะคะมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค้าไว้ในที่นี่ยังไม่พอค่ะเมนูแต่ละเมนูนะคะเรามีการรวมมากกว่า หนึ่งพัน เมนูไว้ในที่นี่ที่เดียว เชื่อเลยว่านอกจากคุณจะอิ่มบุญอิ่มใจเมื่อมางานนี้แล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอิ่มท้องด้วยนะคะเก้าวันเต็มๆค่ะที่เราจะมีความสุขแล้วก็อิ่มบุญไปด้วยกันนะคะในเทศกาลเจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยในครั้งนี้เราขึ้นเป็นครั้งที่
คนขายสวย
ยี่สิบสี่ แล้วนะคะมีการจัดทุกปีแล้วก็หนึ่งปีมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าคุณลูกค้าจะรับประทานอาหารเจหรือไม่นะคะคุณสามารถเดินเข้ามาได้นะคะมาลองชิมลองอุดหนุนลองซื้อกลับบ้านนะคะหรือซื้อไปฝากคนที่คุณที่คุณรักนะคะที่รับประทานอาหารเจเนี่ยได้เช่นกันนะคะรับประกันความอร่อยแน่นอนนะคะเพราะว่าทางเราเนี่ยเลือกแล้วก็คัดมาอย่างดีเลยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค้าในงานนี้นะคะกับงานเจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุไหนเจนไหนนะคะวัยรุ่นเด็กนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ที่เดินเข้าในงานนี้นะคะรับประกันการันตีความอร่อยอย่างแน่นอนนะคะเก้าวันเต็มๆค่ะวันนี้เข้าสู่วันที่สองแล้วนะคะทุกวันที่รับประทานอาหารเจหรือว่าคุณคิดว่าเอ๊ะวันนี้จะกินเมนูอะไรดีเนาะคิดไม่ออกลองค่ะลองเดินเข้ามาหรือก็แวะเข้ามาที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์สาขาบางกะปิแห่งนี้นะคะเมนูหลายอย่างเนี่ยจะทำให้คุณชื่นชอบอย่างแน่นอนอ่ะอีกหนึ่งร้านละกันมีเป็นร้านขนมนะคะปาท่องโก๋เขาชื่อว่านำโชคคอฟฟี่นะคะมีจำหน่ายปาท่องโก๋ปาท่องโก๋ทอดสดทอดใหม่ทุกวันนะคะแล้วก็จะมีเป็นท็อปปิ้งนะคะมีเครื่องจิ้มให้คุณด้วยปาท่องโก๋เนี่ยชุดละหกสิบบาทเท่านั้นแล้วก็มีน้ำส้มขวดเล็กสี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นมาขนมจีนภูเก็ตท่านอาม่าว้าวได้กลิ่นเลยนะรสชาติของความจัดจ้านของเขานี่นะคะพูดถึงขนมจีนภูเก็ตนะคะปกติเนี่ยก็ทำเป็นรสชาติจัดอยู่แล้วเนี่ยวันนี้เขาทำเป็นเมนูเจและเมนูเจของเขานะคะก็จะมีขนมจีนแกงเขียวหวานขนมจีนแกงไตปลาขนมจีนเป็นน้ำพริกแล้วก็ขนมจีนนะคะอีกหนึ่งเพราะอันนี้คือขนมจีนเราจะเรียกอะไรคะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
น้ำพริกหวานนะคะก็จะมีสี่รสชาติด้วยกันค่ะหอมนะคะมาจากภูเก็ตวันนี้ก็มีเป็นเมนูเจเช่นกันนะคะหรือท่านไหนอยากกินชานี่วันนี้เขามีชานมนะนี่เป็นกาแฟลาเต้ใช่ไหมคะมีชานมและลาเต้จำหน่ายขวดละเท่าไหร่คะ
เอาน้ำส้ม
เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นส่วนวัตถุดิบที่เขาใช้มาทำนมเนี่ยจะเป็นนมถั่วเหลืองออร์แกนิกจากทางไหนอะจากออสเตรเลียนะคะนี่กิมมิคเขาอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นนมถั่วเหลืองออร์แกนิกจากออสเตรเลียเท่านั้นเองนะคะมาชิมได้มาอุดหนุนได้นะคะคุณจะรู้เลยว่ารสชาติของความเป็นนมถั่วเหลืองออร์แกนิกมันหอมมันหวานมันรสชาติดีมากและที่สำคัญเจด้วยเก็บได้นานกี่วันคะคุณพี่
นี่มาดูคนสวยดีกว่า
โอ้โหเก็บได้นานมากสามสิบห้าวันเลยนะคะแล้วร้านนี้ก็ ที่เป็นหมูสะเต๊ะหมูปิ้งเมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไรคะ สปาเกตตี้
สไทยใต้สวัสดีค่ะ
ลูกชิ้นกุ้งซี่โครงหมู ซอสบาร์บีคิวหนึ่งกล่องเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเป็นโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะช่วงนี้ด้วยนะคะน่ารับประทานมากแล้วหมูปิ้งของเขาเนี่ยที่เป็นเมนูเจก็ปิ้งกันแบบสดเลยนะคะวันต่อวันค่ะถัดมา
ไทยใต้สวัสดีค่ะ
แหมร้านนี้เขาขายดีขายดีนะนอกจากแม่ค้าเขาจะสวยแล้วนะคะก็ยังเรียกลูกค้าได้ดีด้วยนะคะความอร่อยของเขาก็รอดด้วยนะคะสะใภ้ใต้ค่ะการันตีความเข้มเลยคุณลูกค้าค่ะเอางี้ดีกว่าใครซื้อชาชาร้านนี้แล้วตาไม่ตั้งหรือแบบคาเฟอีนไม่ลงนะไม่มีทางการันตีเอามาคืนเงินได้เลยอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม นี่การันตีอย่างนี้นะคะไม่เข้มข้นยินดีคืนเงินค่ะเมื่อวานได้มีโอกาสที่ได้รับประทานได้ดื่มไปหนึ่งแก้วคุณขาตีสามยังไม่นอนเลยค่ะคาเฟอีนคุณเข้มมากเป็นชาส้มที่แบบเข้มข้นมากแต่ถามว่าอร่อยไหมมันคือสวรรค์มากเลยคุณ
ไงบ้างคะทุกคน นี่เรามาเดินเล่นที่เดอะมอลล์ บางกะปิเหมือนเดิมนะคะวันนี้มี เทศกาลกินเจเนาะ
ดูดไปคำแรกคือแรกโอ้โหมีความสุขมากอะไรจะเข้มข้นขนาดนี้นะคะคือ
โอ้ยนี่ดูตรงนี้สวย
รสชาติมองไม่ออกเลยว่าคือเจเพราะไม่มีกลิ่นนมถั่วเหลืองเลยไม่มีกลิ่นคือได้กลิ่นชาแบบเข้มข้นเลยตรงนี้ใช้เป็นนมอะไรคะ นมธัญพืชใช่ไหมคะทุกเมนูวันนี้ก็คือใช้เป็นนมธัญพืชทั้งหมดนี่ไงถึงบอกว่าไม่มีกลิ่นของแบบความเป็นเจเลยคุณชาเขาเข้มข้นมากนี่วันนี้ตั้งใจที่ซื้อกาแฟก็คือจะมาจากสะใภ้ใต้เลยนะเพราะเข้มกว่ากาแฟคุณค่ะร้านนี้แก้วละ
ค่ะอันนี้อาหารแนะนำนะคะ เทศกาลกินเจตั้งแต่วันที่ สิบ ห้าตุลา
แปดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะไม่แพงเลยแก้วใหญ่นะคะมีขนมจีบลำดวนค่ะมีซาลาเปานะคะซาลาเปาก็จะมีไส้มันม่วงแล้วก็ไส้เผือกใบเตยกะหรี่ปั๊บก็มีนะคะชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองกับร้านของทางสะใภ้ใต้นั่นเองนะคะวันนี้มีหลากหลายเมนูนะคะที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านใดเนี่ยที่สนใจเมนูไหนสามารถอุดหนุนได้เลยนะคะเก้าวันเต็มๆค่ะที่
ถึงวันที่ยี่สิบสาม นะคะ สวยงามมากเลย ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะ อาจารย์ Naruemol อิสระมั่งคั่งนะคะมา
เราทุกท่านนะคะจะร่วม อิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องไปด้วยกันนะคะณสถานที่แห่งนี้ค่ะเดอะมอลล์ไลฟ์สาขาบางกะปินั่นเองนะคะนึกไม่ออกว่าทานอะไรดีวันนี้เพียงแค่คุณเนี่ยเลี้ยวรถเข้ามาณที่แห่งนี้รับประกันได้เลยว่าคุณจะ happy มีความสุขกลับไปอย่างแน่นอนในเทศกาลกินเจแบบนี้ค่ะและช่วงเวลาเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราจะมีที่เปิดอย่างเป็นทางการถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สะดวกก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะในวันนี้ในช่วงเย็นนั่นเองค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะขออนุญาตพักเวทีกิจกรรมไว้สักครู่หนึ่งนะคะก็ขอให้ทุกท่านค่ะเดินช้อปปิ้งอย่างมีความสุขนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบหน้าสวัสดีค่ะ
ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะเราก็ได้มาเจอเทศกาลกินเจ ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะคะสนุกเบิกบาน กันทั้งวันเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะรักทุกคนค่ะคิดถึงทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ